ถ้าเกิดคุณเนี่ยไปอาฆาตแค้นคนที่มาด่าว่าคุณแสดงว่าระดับจิตคุณอยู่ ต่ำกว่าเขาถ้าคุณนะครับไปตอก้อนโต้เถียงนะครับกับคนที่มาด่าว่าคุณแสดงว่าระดับจิตคุณอยู่เท่ากับเขายิ่งตอกอนได้นานแสดงว่าอยู่เท่าๆกันเป๊ะเลยนะครับแต่ถ้าคุณสามารถให้อภัยปล่อยวางเดินจากไปแล้วมุ่งหน้าทําสิ่งที่ดีขึ้นกว่าที่คุณกําลังเจออยู่ได้แสดงว่าระดับจิตคุณอยู่สูงกว่าคนที่กําลังมาด่าว่าคุณนี่จึงเป็นข้อคิดที่สําคัญมากผมอยากจะเสริมไอีกอันหนึ่งอย่างที่พระอาจารย์วนจันรบอกนะครับว่าว่าวก็ลอยสูงได้ระดับหนึ่งนกกระจอกก็บินสูงได้ระดับหนึง เครื่องบินพาณิชย์ก็ระดับหนึ่งเครื่องบิน F16 ก็ระดับหนึ่งหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยถึงแม้จะบินอยู่ในโลกเดียวกันแต่อยู่ในเพดานบินต่างกันมันจึงบินแล้วไม่เจอกันสิ่งใดอยู่ในระดับเดียวกันถึงแม้ไม่อยากเจอกันก็จะได้เจอกันสิ่งใดอยู่คนละระดับกันถึงแม้อยากจะเจอกันก็ไม่ได้เจอกัน นี่จึงเป็นข้อคิดที่ว่าแม้นกกระจอกอยากเจอ F16 ก็ไม่ได้เจอเพราะอยู่คนละเพดานบินกันแต่ F16 บินยังไงก็เจอกันวันอย่างค่ำเพราะมันอยู่เพดานบินเดียวกันผมอยากเทียบให้ฟังง่ายๆว่าจิตใจของเราเนี่ยเหมือนแก้วน้ำแล้วกันนะครับแก้วน้ำเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราไปพัสดุขาที่ดีเ,เราจะเห็นว่าวายดีๆเนี่ยสมมติวายเป็นหมื่นบาทเลยเขาจะรินมาในแก้วที่แพงแก้วราคาอย่างดีเขาจะไม่ดินวายราคาแพงในแก้วชั้นถูกราคาต่ำส่วนไอ้แก้วพลาสติกดูเน่าๆเงี้ยก็จะเอาไปลองแบบน้ำโสโครลองน้ำที่หยดจาก กับน้ำที่จะเทใส่มันเสมอเราต้องถามตัวเองแล้วว่าแล้วแก้วใจของเราละ่ะเป็นแก้วราคาเท่าไหร่ถ้าเราอยากให้จักรวาลเทสิ่งดีๆเทคุณค่าความงดงามมานะ่ะใส่ชีวิตใส่ใจของเราแล้วแก้วที่จะรองรับมันเหมาะสมเราหรือยังถ้าไม่เหมาะจักรวาลไม่เทสิ่งดีๆมาให้แน่นอนเพราะฉะนั้นพยายามหมัน่นพัฒนาจิตใจตัวเองให้ดีให้สูงให้ยิ่งใหญ่ให้แข็งแกรง่งให้มันงดงามแล้วแน่นอนครับว่าจักรวาลจะอยากเทสิ่งดีๆมาให้แต่ถ้าใจเราเน่าใจเราห่วยใจเราเฟะลบ ทุกแน่นอนจักรวาลไม่อยากเทสงดีมาเพราะมันไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากเจอคนที่ดีกว่าก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วตัวเราเองดีพอหรือ,อยังถ้ายังไม่ดีก็ต้องพัฒนาที่ตัวเองแล้วเมื่อไหร่ที่นกกระจอกเปลี่ยนตัวเองเป็น F16 ได้มันก็จะได้บินอยู่ในเพดานเดียวกับเอ6แล้วก็บินเจอกับ F16 ด้วยกันเพราะฉะนั้นิ้งอยากจะฝากเป็นข้อคิดสุดท้ายนี้ไว้นะครับว่าถ้าเราดีเวลาจะพาคนไม่ดีออกไปจากชีวิตเราเองแต่ถ้าเราไม่ดีเวลาจะพาคนดีด ออกไปจากชีวิตเราเองเว้นดีจึงดึงดูดดีนี่แหละคือวิธีวัดระดับจิตของตัวเอง